สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเบญจภาคี ซึ่งเป็นกลุ่มพระที่นิยมบูชาและสะสมมากที่สุด ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นพระเครื่องที่มีคุณลักษณะที่ดี มีความศักดิ์สิทธิ์ สามารถนำสิ่งที่เป็นคุณมาสู่ผู้ที่บูชา ซึ่งจะประกอบไปด้วยพระเครื่องห้าตระกูล และได้สร้างต่างยุคต่างสมัยกัน สามารถเรียงลำดับตามอายุการสร้างได้ดังนี้ครับ หนึ่ง พระรอดลำพูน เป็นพระพิมพ์รุ่นเก่าที่สุด สร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรหริภุญชัย ซึ่งเป็นรากเหง้าของเมืองลำพูนในปัจจุบัน เดิมเคยเป็นอาณาจักรของพวกมอญ สันนิษฐานว่าพระนางเจ้าจามเทวี ทรงเป็นกษัตริย์ต้นราชวงศ์ หลังจากที่พุทธศตวรรษที่ สิบแปด จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนา ซึ่งอยู่ร่วมสมัยเดียวกับอาณาจักรสุโขทัยตอนต้น ในรัชกาลพระยามารามราช หรือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เชื่อกันว่าการบูชาพระรอดลำพูน จะช่วยให้อยู่รอดปลอดภัย แคล้วคลาดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ เวลาเดินทาง และก็จะทำให้คงกระพันและอุดมด้วยโภคทรัพย์ สอง พระซุ้มกอ มีกรอบทรวดทรงของพระพิมพ์เหมือนกับซุ้มรูปตัวอักษรกอไก่ ภายในซุ้มจะมีพระพุทธรูปประทับนั่งสมาธิ พบในกรุสถูปเจดีย์ที่เมืองกำแพงเพชร เชื่อว่าเป็นพระที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย เนื่องจากเมืองกำแพงเพชรนั้นอยู่ในกลุ่มเมืองสำคัญของรัฐสุโขทัย ถือว่าเป็นพระเครื่องที่มีอายุรองลงมาจากพระรอดลำพูน เชื่อว่ามีพุทธคุณทางด้านโภคทรัพย์ ความมั่งคั่งร่ำรวย ส่งเสริมให้ผู้ที่บูชาได้เป็นใหญ่เป็นนายคน มีวาสนาและไม่มีวันอับจนครับ สาม พระผงสุพรรณ พบในกรุพระเจดีย์ต่างๆของแขวงเมืองสุพรรณบุรี โดยเฉพาะกรุพระปาง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณบุรี หรือสุพรรณภูมิ เป็นนครรัฐอิสระของคนไทยบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า ต่อมารวมเป็นเมืองกับแคว้นละโวและอโยธยา กลายเป็นกรุงศรีอยุธยานั่นเอง เชื่อว่ามีคุณในเรื่องเมตตาบารมี ความเป็นผู้นำ มีเสน่ห์ มีความสงบและหนักแน่น อีกทั้งยังสามารถขจัดความทุกข์ได้อีกด้วยครับ สี่ พระนางพญา เป็นพระพิมพ์ทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ด้านแหลมค่อนข้างยาว พบในกรุวัดนางพญาเมืองพิษณุโลก ในสมัยรัตนโกสินทร์ มีผู้สร้างเลียนแบบพระพิมพ์ทรงสามเหลี่ยมปรากฏในกรุเจดีย์ใหญ่ๆในกรุงเทพ ซึ่งน่าจะเป็นพระนางพญาคนละยุคคนละสมัยกันครับ เชื่อว่าให้คุณในเรื่องของความมีเมตตากรุณา ความเป็นสวัสดิมงคล มีอิทธิฤทธิ์แกร่งกล้า อยู่ยงคงกระพัน ไม่หวั่นเกรงต่อศาสตราวุธต่างๆ คนที่บูชาจะเป็นผู้ที่มีบารมี มีความเกรงใจ ห้า พระสมเด็จวัดระฆัง สร้างโดยพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม ซึ่งเป็นสมเด็จพระราชาคณะในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ จนถึงต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีสันฐานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีกรอบโค้งอยู่ข้างใน และมีเค้าโครงรูปพระพุทธเจ้า ประทับนั่งอยู่บนพุทธบัลลังก์ที่ซ้อนกันหลายชั้น ซึ่งไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนนะครับ ผู้ที่มีไว้บูชาจะมีความเชื่อในเรื่องของพุทธคุณครอบจักรวาล เน้นบุญญาฤทธิ์ หนุนดวงชะตาเมตตามหานิยม แคล้วคลาดจากภัยพิบัติต่างๆ คงกระพัน มีโชคลาภ และมีบารมีรุ่งเรืองอย่างไม่มีวันตกต่ำครับ แม้สมเด็จวัดระฆังนั้นจะมีความเก่าแก่น้อยที่สุดนะครับ แต่ในวงการพระเครื่องถือว่ามีความนิยมมากที่สุด เนื่องจากมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บอกเล่าว่า สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างพระบูชานี้ด้วยมือของท่านเอง ซึ่งท่านเป็นพระเถรวาทผู้ใหญ่ และเป็นเกจิอาจารย์ที่คนไทยต่างให้ความเคารพศรัทธามาอย่างยาวนาน ตั้งแต่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้า รวมถึงประชาชนทั่วไป ทั้งนี้ยังมีความเกี่ยวข้องกับตำนานเรื่องแม่นาคที่เล่าขานถึงอิทธิฤทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน จึงทำให้มีผู้คนเคารพศรัทธาสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระเบญจภาคีของร้านวลันทรเรา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือท่านนั้นต้องการที่จะสั่งซื้อกับเราโดยตรง สามารถที่จะติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของเรา ที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรร ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้มีการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ